สวัสดีวันอาทิตย์กับพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาขอบคุณเพื่อนสมาชิก 100,000 Subscriber ตัวเลขที่ไม่คิดไม่ฝัน เมื่อ 4 ปีที่แล้วผมนั่งเก้าอี้ตัวนี้ในเวอร์ชั่นบอลตอนผอม นั่งหมุนเก้าอี้และนั่งคิดว่า ถ้าเราทำ YouTube เนี่ยจะมีคนตามเราหรือเปล่า ศักยภาพของเราเนี่ย เราคิดว่าน่าจะมีคนตามเราประมาณ 3,000 คน แต่ก่อนที่ทำ YouTube เนี่ยมีเพื่อนมีพี่มีน้อง หลายคนรอบตัวบอกบอลทำ YouTube ดิ บอลคุยสนุกดีบอล อธิบายอะไรเข้าใจง่ายดี แต่ในใจเนี่ยมันก็ยังมีความเขินนะเขินกล้อง ไอสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยคนจะเข้าใจหรือเปล่าเราจะพูดไงให้แบบคนดูครอบคลุมทั้งหมดทุกเพศทุกวัยนะจะพูดยังไง แต่ในใจเนี่ยอยากจะทำ เพราะอยากจะรู้ว่านักลงทุนคิดยังไง นะครับ ก็เลยลองทำดูผมเคยทำ รีวิวมือถือด้วยนะลองเทสดูว่าเอ๊ะถ้าเราไม่พูดเรื่องคริปโตแล้วเราไปทางสาย tech เนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะแต่เราเองเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ในแวดวงชอบลงทุนมานานแล้วนะเรา10 กว่าปีที่แล้วเคยมีเพจ หุ้นแต่มันมีดราม่าเยอะมากก็เลยคิดว่า ถ้าทำ YouTube เนี่ยทำข่าวอย่างเดียวดีกว่าไม่วิเคราะห์ราคาวิเคราะห์ราคาเดี๋ยวดราม่าเยอะเดี๋ยว คนไปลงทุนขาดทุนนะเพื่อนๆในช่องเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนเอาเงินบางคนเอาเงินทั้งชีวิตมาลงทุนบางคนเอาเงินเก็บมาลงทุน ผมกลัวตลอดนะกลัวคนใหม่ที่เข้ามา ไม่รู้อีโหน่อีเหน่พอเราพูดถึงเรื่องนี้เหรียญนี้ราคานี้ และแบบ อยากรวยเร็วเข้ามาลงทุนและขาดทุนเนี่ยตรงนี้ผมกลัวมากนะครับ ก็ พอเริ่มทำ อยู่ดีมีคนตาม 1,000 คน สักพัก 2,000 คน 3,000 อยู่ดีมา 10,000 นะพอ 10,000 เนี่ยผมเริ่มประหม่าแล้วเริ่มคิดว่า เรา รู้สึกเขินนะเราเป็นคนที่ถ้าพูดในที่สาธารณะเนี่ย ต้องเมาก่อน นะครับ ก็เลยคิดว่า ไม่เป็นไรอะลองพยายามหาข้อมูลให้ดีที่สุดลอง ทุ่มเทความรู้ทุกอย่างที่เรามีในสมองเราเนี่ยทุ่มเท อธิบายให้เพื่อนๆฟัง ตอนนั้นเนี่ย คิดว่ายังไงช่องไม่น่าถึงแสนนะคิดว่าตลาดน่าจะเป็นขาลงยาวแต่วันนี้ถึงแสนคาดไม่ถึงนะคาดไม่ถึงจริง ตัวเลข ผู้ติดตามเนี่ยจริงๆถามว่าสำคัญไหมมันก็สำคัญถึงระดับหนึ่งนะคนทำช่องเนี่ย ถ้าออกกล้องเปิดสาธารณะและไม่อยากให้คนมาติดตามไม่อยากให้คนกดไลค์เนี่ย ผมว่าอยู่บ้านพูดคนเดียวดีกว่า นะครับ การที่มีคนเข้ามากดไลค์เนี่ยมันเหมือนการ validate การ ชี้เห็นว่า เขาชอบคอนเทนต์เราเขาชอบ ติดตามเรา นะแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ ไม่สำคัญเท่าคุณภาพของคนที่เข้ามาดูนะคนที่เข้ามาดูในช่องเนี้ย ผมยอมรับเลยว่า เป็นคนดีเป็นคนที่ดราม่าน้อยมากไม่ค่อยมีทะเลาะกันไม่ค่อยมี มาเถียงมาขิงกันเท่าไหร่ ผมอยากให้เพื่อนๆเป็นคนเห็นแก่ได้เหมือนผมนะผมเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ได้แบบ สุดๆผมอยากได้ความรู้ผมอยากได้มิตรภาพผมอยากได้เงิน นะผมไม่อยากได้อะไรที่มัน toxic ในชีวิต อยากได้คนดีๆเข้ามาดูอยากได้ energy ดีๆเข้ามานะอยากสร้างสังคมที่แบบดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ ก็ ขอบคุณจากใจนะขอบคุณทุกคนที่แบบ เข้ามาทั้งคนที่เคยเข้ามาด่าผมก็ขอบคุณนะ ที่คุณเข้ามาด่าผมเนี่ย มันก็ทำให้ผม มีสติ นะครับมีหลายคนเข้ามา ทั้งด่าทั้งเตือนทั้งขิงในทางที่ดีนะครับ แล้วก็มีหลายคนที่เข้ามาชมบอกพี่สนุกดีขำดีคือตอนที่ผมทำช่องใหม่ๆเนี่ยผมไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะทุกวันนี้ก็ยังไม่เป็น 100% เหมือนกับถ้าเกิดมาเจอกันตัว แต่เพื่อนผมเนี่ยบอกตลอดเฮ้ยบอล ทำไมเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนขำๆแต่เวลาออกหน้าจอเนี่ย เหมือนกับซีเรียสนิดหนึ่ง ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวจะพยายามปรับโหมดให้มันแบบ เป็นตัวของบอลมากขึ้น ขำๆแล้วก็ ทำข่าวที่มีคุณภาพ นะครับคือ ถึงแม้ผมจะตลกจะขำจะ ดูชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยทุกครั้งก่อนที่ผมจะออกกล้องทุกครั้งที่ผมจะเล่าข่าวเนี่ยผมตรวจสอบข้อมูลตรวจแล้วตรวจอีกว่ามันจริงเท็จขนาดไหนมันจะมีผลกระทบกับตลาดยังไง นะไม่ใช่ว่า ผู้ส่งเดช นะครับ ก็ ขอบคุณ จากใจอีกครั้งนะทุกคนมาจากทุกที่ทั่วประเทศไทยเหนือใต้ออกตกคนไทยในต่างประเทศ คนต่างชาติที่เข้ามาดูนะพี่น้องจากสปป.ลาวจากหลายที่ที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์ผมเนี่ย ถ้าผมขอบคุณได้ ทีละคนเนี่ยผมก็จะทำ นะครับ ที่ผมพูดเพราะผมรู้มันเป็นไปไม่ได้ 100,000 คนยืนเรียงกันขอบคุณครับเนี่ย ผมว่าผมตายแน่แต่จากใจเลยขอบคุณนะครับขอบคุณมากที่ ให้โอกาส ให้ฝันที่เป็นจริงนะวันนี้มีผู้ติดตาม 100,000 คนเนี่ย มันก็ ทำให้ผมรู้สึกว่า เราทำสำเร็จละนะหลังจากนี้คือ whatever แล้วนะครับ ผมไม่เคยหยุดเลยแม้แต่วันเดียวเพื่อนๆเชื่อหรือไม่ ตั้งแต่ผมทำคลิปมาเนี่ย ผมหยุดวันเดียว ช่วงที่มีคนติดตามประมาณ 300 คน นะ แล้วก็อีกวันหนึ่งเป็นช่วงที่ผมบินจากอเมริกากลับเมืองไทย
ตอนนี้ก็ถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว และเมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ รถจากโรงแรมก็ไปรับผมที่สนามบินสุวรรณภูมิ เอาผมมากักตัวที่นี่นะครับ และตอนกลางคืนก็จะมีคุณพยาบาลนะครับ เข้ามาตรวจ
ใครที่ตามช่องนี้มานานแล้วน่าจะจำได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าผมแตะแสนเนี่ย ผมจะหยุดนะจริงๆการที่ทำให้ถึงแสนเนี่ยมันเป็นการ challenge ตัวผมเองว่า ผมจะต้องทำทุกวันไม่หยุดเลยตั้งแต่300คนเนี่ยจะไม่หยุดเลยจนกระทั่ง100,000จะใช้เวลากี่ปีก็ตาม ตอนแรกคิดว่าใช้เวลา2ปีปรากฏมันใช้เวลา4ปีนะครับ เวลาที่จะใช้กับพ่อแม่เพื่อนมันก็ถูกตัดไปเยอะแต่มันก็เป็น challenge ที่ เราทำสำเร็จแล้ว นะ ก็ ผมมีวันนี้เพราะเพื่อนๆคนดูทางบ้านที่ดูอยู่ ขอบคุณอีกครั้ง ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวย ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม